วันนี้น้องมดจะพามาดูความซนของน้องไก่กันหน่อยค่ะ บินเก่งกันมาก และน้องมดก็ได้ผักโสมไทยมาวันนี้นะคะ น้องไก่ก็จะได้กินผักโสมไทยผสมกับหัวอาหารส่วนเจ้าปลาทูนะคะ ก็เดินเล่นอย่างสบายใจเลยค่ะ ผักโสมไทยนะคะ
ค่ะ
ที่น้องไก่ชอบเพราะว่าใบมันจะอ่อนค่ะ เมื่อทำกันสับเสร็จก็ทำกันคลุกเคล้ากับหัวอาหารส่วนหัวอาหารนะคะ น้องมดก็ได้ทำกันชั่งมาแล้วค่ะ เพื่อลดต้นทุนค่าตอนนี้น้องไก่รู้แล้วนะคะ
อาหาร
ว่าน้องมดกำลังจะไปให้อาหารนะคะ ก็เดินตามกันเป็นแถวเลยค่ะ บางตัวก็บินขึ้นมาก่อนตอนนี้ชุลมุนมากๆค่ะน้องมดก็ต้องรีบเติมอาหารให้ไวที่สุด
ตอน
วัยรุ่นใจร้อนจริงๆนะคะ เมื่อเติมอาหารน้องไก่ก็กินกันอย่างอร่อยเลยและนี่ก็จะเป็นน้องไก่ชุดใหม่นะคะเดี๋ยวน้องมดจะลงวิดีโอให้อีกคลิปตอนน้องไก่มาลงใหม่ว่าจะต้องมีวิธีการดูแลยังไงนะคะน้องไก่ชุดใหม่ก็ยังกล้าๆกลัวๆกันอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่คุ้นชินกับพื้นที่หลังให้อาหารน้องไก่เสร็จทั้งหมด2โรงเรือนแล้วนะคะเดี๋ยวน้องมดจะพาไปเก็บไข่น้องไก่กันหน่อยค่ะว้าวน้องไก่ไข่ไว้ให้เยอะมากเลยนะคะน้องมดก็มาจัดเรียงแบบนี้เลยค่ะไข่ไก่สดๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้จะเก็บยังไงแล้วค่ะเยอะจริงๆน้องไก่ก็ไข่ไว้ให้สะอาดน่ารักมากน้องมดว่าตะกร้าที่เตรียมมาไม่น่าจะพอค่ะเดี๋ยวจะต้องเสริมแล้วนะคะพี่ๆสังเกตดูได้เลยนะคะ
ซึ่ง คะ
ในโรงเรือนน้องไก่นะคะ แห้งอยู่ตลอดเวลาไม่ชื้นไม่แฉะไม่มีกลิ่นเลยค่ะภายในโรงเรือนน้องไก่นะคะ
ค่ะ
ก็มีผลต่อสุขภาพน้องไก่ด้วยค่ะดูแลทำความสะอาดอยู่เป็นประจำค่ะ
ค่ะ
อาหารน้ำต้องเพียงพอส่งผลให้น้องไก่อารมณ์ดีแล้วก็ไข่ออกมาเยอะๆค่ะนี่จะเป็นต้นมะละกอนะคะ
เพื่อ
ออกผลแล้วที่ได้มานะคะน้องมดก็มีไปจัดส่งให้กับลูกค้าขาประจำค่ะที่เหลือนะคะ
ไข่
ก็จะเอาขึ้นไปส่งที่